สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์ สี่สิบ วันก้าวสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือ ตามน้ำพระทัยพระเจ้า วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบเก้า แล้ว ใกล้จะจบซีรีส์นี้แล้วนะครับ วันนี้เรายังอยู่ในหนังสือ หนึ่ง โครินธ์นะครับ เข้าเรื่องบทที่ สิบสาม บทนี้ผมชอบมากที่สุดในพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่เลยนะครับ เพราะว่าเป็นภาคปฏิบัติที่สำคัญที่สุดของคริสเตียนเราทุกคนเลย ในบทที่ สิบสอง ที่เราเฝ้าเดี่ยวกันเมื่อวาน ท่านเปาโลพูดถึงของประทานฝ่ายวิญญาณต่างๆ ที่เราได้รับแล้วก็ควรจะฝึกฝนพัฒนาให้จำเริญขึ้น ไม่เอาของประทานไปฝังดิน โดยเอามารับใช้ร่วมกับพี่น้องคริสเตียนท่านอื่นๆนะครับ เพื่อช่วยกันขยายอาณาจักรพระเจ้าให้แผ่ขยายออกไป แต่มาถึงบทที่ สิบสาม ท่านเปาโลก็หักมุมมาพูดถึงภาคปฏิบัติอีกเรื่องนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นท่าทีในใจนะครับ เราจะใช้ของประทานเพื่อรับใช้พระเจ้าด้วยท่าทีในใจแบบไหนอย่างไร ซึ่งก็อยู่ในหนึ่งโครินธ์บทที่ สิบสาม ข้อหนึ่งถึงสิบสาม นี้นี่แหละครับ ผมจะไม่สรุปย่อๆนะครับ แต่จะอ่านให้ฟังเลย เพราะมีความสำคัญมากที่สุดสำหรับภาคภาคปฏิบัติของคริสเตียนเรา ในหนึ่งโครินธ์บทที่ สิบสาม นี้นะครับ และบัดนี้ข้าพเจ้าเปาโลจะสำแดงหนทางที่ยอดเยี่ยมที่สุดให้แก่ท่าน แม้ข้าพเจ้าจะพูดภาษาแปลกๆได้ เป็นภาษามนุษย์ก็ดี เป็นภาษาทูตสวรรค์ก็ดี แต่ถ้าไม่มีความรัก ข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนค้องหรือฉาบที่กำลังส่งเสียง และแม้ข้าพเจ้าจะเผยพระวจนะได้ ความเข้าใจในความล้ำลึกทั้งปวง และมีความรู้ทั้งสิ้น และมีความเชื่อมากยิ่งที่สุดพอจะยกภูเขาไปได้ แต่ถ้าไม่มีความรัก ข้าพเจ้าก็ไม่มีค่าอะไรเลย แม้ข้าพเจ้าจะสละของสารพัด หรือยอมเอาตัวข้าพเจ้าไปเผาไฟเสีย แต่ถ้าไม่มีความรัก จะหาเป็นประโยชน์อะไรแก่ข้าพเจ้าไม่ได้เลย พี่น้องที่รักถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า พระองค์มีเรม่าพิเศษอะไรจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรม่าที่ได้รับก็คือ ในบทที่ สิบสอง ก่อนหน้าที่เราได้เฝ้าเดี่ยวกันเมื่อวาน พวกเราก็ได้รับเรม่าเกี่ยวกับของประทานฝ่ายวิญญาณที่แตกต่างกันนะครับ เพื่อจะมารับใช้พระเจ้าร่วมกัน และในบทนี้ท่านเปาโลพูดถึงแรงจูงใจภายในของการรับใช้ร่วมกัน ซึ่งนั่นก็คือความรักนะครับ โดยประเด็นแรกท่านเปาโลกล่าวเปรียบเทียบชัดเจนมากคือ ถึงแม้คุณจะพูดภาษาแปลกๆหรือภาษาสวรรค์ได้ แต่ถ้าเอาแต่พูดโดยไม่มีความรักเลย ก็เป็นแค่เหมือนกับค้องหรือฉาบที่ส่งเสียงเท่านั้น คือมันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ ดังนั้นคุณจะไม่ควรตำหนิตัวเองหรือเสียใจที่พูดภาษาแปลกๆไม่ได้นะครับ แต่ว่าคุณควรจะเสียใจที่ปราศจากความรักของพระเจ้า ซึ่งจะเป็นไฮไลท์สำคัญมากที่สุดในเรื่องตอนนี้นะครับ และในบทที่ สิบสี่ ท่านเปาโลไม่ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้คริสเตียนเราพูดภาษาแปลกๆในที่ประชุมนมัสการพระเจ้าซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าอะไรก็พูดไปมันก็ไม่มีใครฟังรู้เรื่องไงล่ะครับ ถ้าในที่ประชุมไม่มีใครแปลได้ และท่านเปาโลกล่าวว่า ถ้าในที่ประชุมนั้นมีคนใหม่ที่ไม่เชื่อพระเจ้ามาเข้าร่วมนมัสการพระเจ้าด้วย แล้วก็มาเห็นคริสเตียนพูดภาษาแปลกๆกันใหญ่ เขาก็จะตกใจแล้วก็คิดว่าพวกคริสเตียนนี้เป็นบ้ากันไปหมดแล้ว ดังนั้นถ้าคุณรักคนใหม่ๆที่เข้ามาในโบสถ์ คุณก็ไม่ควรจะพูดภาษาแปลกๆให้เขาตกใจจนหนีออกจากโบสถ์ไปนะครับ ความหมายของท่านเปาโลตอนนี้ก็คือ ความรักจะทำให้คุณรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำในที่ประชุมนมัสการพระเจ้านะครับ ประเด็นที่สองท่านเปาโลกล่าวถึงการเผยพระวจนะได้ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าการเผยนั้นปราศจากความรักนะครับ การเผยพระวจนะในพันธสัญญาใหม่ ไม่ได้หมายถึงการพยากรณ์อนาคตเท่านั้นนะครับ แต่หมายถึงการที่คุณได้รับเรม่าพิเศษบางอย่าง เพื่อหนุนใจและเสริมสร้างคริสตจักรให้เติบโต ซึ่งก็เป็นของประทานชนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเผยโดยปราศจากความรักของพระเจ้า มันก็ไร้ค่ามากเลย ตรงนี้ท่านเปาโลก็ส่งเสริมให้ใช้ของประทานนี้แบบที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักในที่ประชุมนมัสการพระเจ้านะครับ เพราะว่าคนใหม่ที่เขาเข้ามาร่วมประชุมด้วย เขาก็ฟังรู้เรื่อง เพราะว่าคุณก็จะเผยด้วยภาษามนุษย์ไม่ใช่ภาษาแปลกๆนะครับ ถ้าในคริสตจักรมีใครที่มีของประทานในการเผยพระวจนะ ก็ควรส่งเสริมให้ใช้ของประทานนี้ในที่ประชุมนมัสการพระเจ้า เพื่อให้คนใหม่ๆที่เข้ามาเขาก็จะได้รับรู้ได้ฟังรู้เรื่องไปด้วยนะครับ แต่ว่าก็ควรจะต้องมีแรงจูงใจมาจากความรัก คือรักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนะครับ ไม่ใช่เผยพระวจนะเพื่อที่จะโอ้อวดต่อหน้าคนอื่นๆนะครับ ประเด็นที่สามท่านเปาโลพูดถึงคริสเตียนบางคน อาจจะบริจาคข้าวของเงินทองมากมาย แต่บริจาคหรือถวายโดยมีแรงจูงใจอื่นๆซ่อนเร้น ไม่ได้บริจาคหรือถวายด้วยความรักนะครับ หรือถึงแม้จะเอาตัวไปเผาไฟ แต่ถ้าเป็นการทำโดยปราศจากความรัก มันก็ไร้ค่าในสายตาพระเจ้านะครับ แม้ทุกคนจะมีของประทานแตกต่างไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่คริสเตียนทุกคนควรจะมีเหมือนกันก็คือมีความรักของพระเจ้านะครับ ไม่ใช่ความรักแบบมนุษย์นะครับ ต้องเป็นความรักแบบพระเจ้า คือรักแบบอากาเป้ รักที่ปราศจากเงื่อนไขและไม่เรียกร้องสิ่งใดตอบแทนในการรับใช้พระเจ้าร่วมกันนะครับ จากนั้นท่านเปาโลก็กล่าวต่อไปอีกในข้อ สี่ถึงเจ็ด เพื่อขยายความคำว่าความรักในแบบของพระเจ้านั้นมีนิยามหมายถึงอะไร ผมจะไม่สรุปย่อๆแต่จะอ่านทั้งหมดเลยนะครับ เพราะเป็นไฮไลท์สำคัญที่สุดในภาคปฏิบัติของคริสเตียนเรานะครับ ในข้อ สี่ถึงเจ็ด ท่านเปาโลกล่าวว่า ความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้ ความรักไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่หยิ่งผยอง ไม่หยาบคาย ไม่คิดเห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียว ไม่ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิด แต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบ ความรักทนได้ทุกอย่างแม้ความผิดของคนอื่น และเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอ และทนต่อทุกอย่าง ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะ และอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า พระองค์มีเรม่าพิเศษอะไร จะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผม เรม่าที่ได้รับคือ ตรงนี้เป็นนิยามของคำว่าความรักแบบพระเจ้านะครับ รักแบบอากาเป้ คือรักแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่เรียกร้องสิ่งใดตอบใดๆตอบแทน รักแบบที่พระเยซูรักเราซึ่งเป็นคนบาปและไม่น่ารักเลย แต่พระเจ้าก็ยังรักเราเสมอนะครับ ความรักแบบพระเจ้านั้นจะต้องมีความอดทนนาน ไม่ใช่อดทนสั้นๆชั่วคราวนะครับ แต่อดทนนานมาก ก็เหมือนที่พระเจ้าอดทนต่อพวกเรานานมากเช่นกันนะครับ พระองค์รอคอยให้เราสำนึกผิดและกลับใจจากบาป ถ้าคุณมีสามีภรรยาและมีลูก คุณจะเข้าใจคำว่าอดทนนานได้อย่างลึกซึ้งนะครับ พฤติกรรมที่ไม่น่ารักของคนใกล้ชิดที่สุดของคุณ จะเป็นอุปกรณ์ที่พระเจ้าใช้เพื่อเสริมสร้างความรักแบบพระเจ้าที่ไม่มีเงื่อนไขขึ้นในตัวคุณนะครับ พี่น้องที่รักเมื่อก่อนผมทำไม่ได้เลยนะครับ เพราะความรักแบบมนุษย์นั้นมันไม่มีพลังมากพอที่จะทำให้อดทนนานได้นะครับ แต่เมื่อได้เข้าเฝ้าพระเจ้าทุกวัน ได้แช่อิ่มในความรักของพระวิญญาณบริสุทธิ์ จึงค่อยๆเริ่มอดทนต่อคนไม่น่ารักได้นานมากขึ้น ก็มีแต่การเต็มเปี่ยมเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นนะครับ จึงจะทำให้คุณสามารถที่จะอดทนนานด้วยความรักแท้ของพระเจ้าได้ ดังนั้นถ้าคุณทำไม่ได้ก็อย่าตำหนิตัวเองหรือท้อแท้ใจ แต่ให้ใช้เวลาเข้าสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ แช่อิ่มในความรักของพระองค์ให้มากทุกๆวัน จนเกิดผลของพระวิญญาณขึ้น โดยเฉพาะผลแรกที่สำคัญที่สุดก็คือผลของความรักนะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียวนะครับ ผลของความรักมันจะค่อยๆเติบโตขึ้น จากลูกเท่ามะนาวก็โตเป็นเท่าลูกส้ม เท่าแตงโม โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ และในทางกลับกัน คุณก็ควรจะถ่อมใจยอมรับด้วยนะครับว่า ตัวคุณเองก็มีพฤติกรรมที่ไม่น่ารักหลายอย่างเช่นกันนะครับ ในขณะที่คุณคิดว่าคุณกำลังอดทนนานต่อคนอื่น คนอื่นเขาก็อาจกำลังอดทนนานต่อพฤติกรรมที่ไม่น่ารักของคุณด้วยเช่นกันนะครับ พี่น้องที่รักความรักกระทำคุณให้ ความรักไม่อิจฉา ไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยอง ความรักไม่หยาบคาย ไม่คิดเห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียว ไม่ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิด แต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบ ความรักทนได้ทุกอย่าง แม้ความผิดของคนอื่น และเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอ และทนต่อทุกอย่าง ผมเคยอธิบายขยายความนิยามของแต่ละข้อไว้แล้วนะครับ ว่าลักษณะของความรักแบบพระเจ้านี้เป็นอย่างไร ก็อยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยวชื่อ สี่สิบ วันในชุมชนแห่งความรัก ถ้าคุณอยากเข้าใจความรักแบบพระเจ้าอย่างลึกซึ้ง ก็ค้นหารับฟังได้ในซีรีส์ สี่สิบ วันในชุมชนแห่งความรักนะครับ ค้นหาและรับฟังได้จาก เพลย์ลิสต์ ของ YouTube ช่องนี้ครับ สำหรับเฝ้าเดี่ยววันนี้ขอหนุนใจให้คุณทบทวนนิยามความรักแบบพระเจ้านี้แบบซ้ำๆทุกๆเช้าก่อนไปทำงานนะครับ อัดบันทึกเสียงไว้ในโทรศัพท์มือถือแล้วเปิดฟังเอาไว้เลยบ่อยๆก็จะดีมากเลยนะครับ แล้วก็อธิษฐานทูลขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้คุณเจิม เอ่อ เจิมคุณเต็มล้นในความรักของพระองค์แบบนี้นะครับ อย่าพยายามทำด้วยกำลังตัวเองอย่าฝืนนะครับ เพราะว่าถ้าคุณฝืนที่จะพยายามทำด้วยตัวคุณเอง คุณจะท้อแท้ เพราะว่าคุณจะทำไม่ได้หรอกครับ แต่ให้คุณอาศัยพลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวคุณ ในการที่จะรักได้แบบที่ท่านเปาโลนิยามไว้ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ จากนั้นท่านเปาโลก็กล่าวต่อไปอีกในข้อแปดถึงสิบว่า ความรักไม่มีวันเสื่อมสูญ แม้การเผยพระวจนะก็จะเสื่อมสลายไป แม้การพูดภาษาแปลกๆก็จะเลิกพูดกัน แม้วิชาความรู้ก็จะเสื่อมสลายไป เพราะว่าเราก็รู้เพียงบางส่วน และก็เผยพระวจนะเพียงบางส่วนเท่านั้น แต่เมื่อความสมบูรณ์มาถึงแล้ว สิ่งที่ไม่สมบูรณ์ก็หมดสิ้นไป ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า พระองค์มีเรม่าอะไรจะบอกคุณเป็นพิเศษหรือไม่อย่างไร สำหรับผมเรม่าที่ได้รับก็คือ ประเด็นแรก ความรักเป็นสิ่งเดียวที่ไม่มีวันเสื่อมสูญไปเลยนะครับ เพราะว่าอะไร ก็เพราะการใช้ของประทานในการเผยพระวจนะ หรือการพูดภาษาแปลกๆ มันก็มีวันที่จะเลิกใช้นะครับ และความรู้จากพระคัมภีร์ก็มีวันที่จะเสื่อมสลายไป วันนั้นคือวันไหนครับ วันนั้นก็คือวันที่เราตายไปจากโลกนี้ เพราะเมื่อเราตายแล้ว เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ของประทานในการเผยพระวจนะหรือพูดภาษาแปลกๆในสวรรค์อีกแล้วนะครับ แต่ว่าความรักจะไม่มีวันเสื่อมสูญไปเลย แม้เราตายแล้ว เพราะความรักก็จะฝังอยู่ในสปิริตจิตวิญญาณของเรา ซึ่งจะติดตัวเราไปอยู่ในสวรรค์ด้วยนะครับ ประเด็นที่สอง คำว่าความสมบูรณ์มาถึงแล้ว ก็หมายถึงในวันนั้น คุณก็จะได้อยู่กับพระเจ้าชั่วนิรันดร์แล้วไงล่ะครับ ความไม่สมบูรณ์ก็จะหมดไป เมื่อคุณไปอยู่กับพระเจ้าชั่วนิรันดร แล้วท่านเปาโลก็กล่าวต่อในข้อ สิบสาม ว่า ดังนั้นยังตั้งอยู่สามสิ่งคือความเชื่อ ความหวังใจ และความรัก แต่ความรักยิ่งใหญ่ที่สุด นี่ก็เป็นข้อพระคัมภีร์ที่สำคัญที่สุดอีกข้อหนึ่งที่ผมประทับประทับใจที่สุดนะครับ เรม่าที่ผมได้รับก็คือ ท่านเปาโลกำลังหมายถึง ในสังคมที่เสื่อมทรามในเมืองโครินธ์นั้น ผู้คนใช้คำว่ารักอย่างไม่ถูกต้อง เอ่อ มันก็เหมือนกับผู้คนในยุคสมัยนี้นะครับ คือเราใช้คำว่ารักกันอย่างพร่ำเพรื่ออย่างไม่ถูกต้อง แต่จริงๆแล้วความรักและเป็นความรักแบบพระเจ้านะครับ จะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในความเป็นมนุษย์ของเรา ซึ่งเพราะอะไร ก็เพราะความรักเป็นลักษณะที่เด่นที่สุดของพระเจ้านะครับ ความรักเป็นการรับใช้ผู้อื่นอย่างไม่เห็นแก่ตัว แสดงออกถึงความห่วงใยและเอื้ออาทรต่อคนอื่น ความเชื่อความรักและความหวังใจในพระเจ้า มันก็เป็นเหมือนเก้าอี้ที่มีสามขานะครับ ถ้าขาใดหักไป คุณก็จะนั่งได้อย่างไม่มั่นคง ความเชื่อของคริสเตียนนั้นก็สำคัญ เพราะความเชื่อเป็นรากฐานสำคัญที่จะทำให้คนยืนหยัดที่จะเชื่อในข่าวประเสริฐได้ แม้เผชิญหน้ากับความทุกข์ยากลำบากใดๆก็ตาม ถ้าวันใดความเชื่อของคุณอับปางลง คุณก็จะสูญสิ้นทุกอย่าง รวมถึงสูญสิ้นความรอดด้วยนะครับ ความหวังของคริสเตียนก็สำคัญมาก เป็นความหวังใจในพระเจ้านะครับ ไม่ใช่หวังในทรัพย์สินเงินทองหรือหวังในสิ่งใดๆบนโลกใบนี้ แต่เป็นการหวังในพระเจ้านะครับ ความหวังเป็นเชื้อเพลิงขับเคลื่อนชีวิตคุณให้เคลื่อนไปข้างหน้า เหมือนรถที่จะต้องเติมน้ำมันนะครับ ถ้าชีวิตคุณไม่มีความหวัง คุณจะท้อแท้ท้อถอยหมดแรง ราวกับคนเป็นอัมพาต ดังนั้นขอหนุนใจให้ตั้งความหวังไว้ที่พระเจ้า ตั้งความหวังไว้ในพระสัญญาของพระองค์ ตั้งความหวังไว้ในพระคุณความรักของพระเจ้าที่มีต่อคุณเสมอ แล้วคุณจะมีพลังในการขับเคลื่อนชีวิตคริสเตียนของคุณได้อย่างตลอดรอดฝั่งนะครับ ในการเสริมสร้างความเชื่อและความหวังให้เติบโตเข้มแข็งขึ้น ผมก็ได้ทำคลิปแชร์ไว้แล้วนะครับทั้งในซีรีส์ที่เกี่ยวกับความเชื่อและซีรีส์ที่เกี่ยวกับความหวัง คุณสามารถค้นหารับฟังได้จาก เพลย์ลิสต์ของ YouTube ช่องนี้นะครับสำหรับความรักนั้นท่านเปาโลให้ความสำคัญมากที่สุด เมื่อคุณเข้าใจลึกซึ้งถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อคุณแล้ว คุณก็จะเต็มเปี่ยมด้วยความรักแบบไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้า และรักคนอื่นได้แบบเดียวกับพระเจ้านะครับ ผมเองก็มักจะเปรียบเทียบความเชื่อความรักและความหวังคล้ายกับกาแฟแบบ ทรี in วัน นะครับ คือถ้าคุณเคยดื่มกาแฟแบบ ทรี in วัน ในซองกาแฟก็จะบรรจุด้วยผงสามอย่าง คือผงกาแฟ ผงน้ำตาล แล้วก็ผงครีมเทียมใช่ไหมครับ ชงแล้วจึงจะได้รสชาติดีกลมกล่อม ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง มันก็จะไม่อร่อย และผงที่สำคัญที่สุดคือผงอะไรครับ มันก็คือผงกาแฟไงล่ะครับ เพราะถ้าไม่มีผงกาแฟอยู่ในซอง แต่มีแต่น้ำตาลกับครีมเทียม ชงแล้วมันก็จะไม่เรียกว่ากาแฟใช่ไหมครับ เช่นเดียวกัน ส่วนผสมของชีวิตคริสเตียนเรา ก็มีสามอย่างคือความเชื่อความรักและความหวังในพระเจ้านะครับ เจ้าความเชื่อและความหวังเปรียบเสมือนผงน้ำตาลและผงครีมเทียมนะครับ ส่วนความรักก็เปรียบเสมือนผงกาแฟ ถ้าไม่มีผงกาแฟในซอง ทรี in วัน มีแต่น้ำตาลกับครีมเทียม ก็จะไม่ถูกเรียกว่ากาแฟใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันถ้าคริสเตียนเราไม่มีความรัก มีแต่ความเชื่อแล้วก็มีแต่ความหวัง เราก็จะไม่ถูกเรียกว่าคริสเตียนเช่นเดียวกันนะครับ เพราะอะไร ก็เพราะความรักเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของคริสเตียนเรา นี่คือเรม่าที่ได้รับจากการเฝ้าเดี่ยววันนี้นะครับ เป็นภาคปฏิบัติของคริสเตียน ซึ่งจะทำให้ชีวิตคุณครบบริบูรณ์ล้นเหลือตามน้ำพระทัยพระเจ้า ถ้าขาดความรักไปแล้ว คุณก็จะไม่มีวันครบบริบูรณ์ล้นเหลือเลยนะครับ เอาละครับ ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน คำถามสำหรับทบทวนและใคร่ครวญในการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้คือ คุณประทับใจพระคัมภีร์ตอนใดเป็นพิเศษ มีเรม่าอะไรบ้างที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสบอกคุณอย่างเป็นส่วนตัว คุณเข้าใจความหมายของคำว่าความรักในแบบของพระเจ้าแล้วหรือยัง คุณรู้ตัวแล้วหรือยังว่า คุณดำเนินชีวิตด้วยความรักในแบบของพระเจ้าแล้วหรือเปล่า ถ้าคุณกำลังรับใช้พระเจ้าอยู่ คุณรับใช้ด้วยความรักในแบบของพระเจ้าอยู่หรือไม่อย่างไร เฝ้าเดี่ยววันนี้ คุณจะนำเรม่าที่ได้รับไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของคุณอย่างไรบ้าง ให้คุณเขียนคำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพร